สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องคอลลาเจนกันนะคะ คอลลาเจนเนี่ยนะคะเรียกได้ง่ายๆว่าจริงๆแล้วเขาเป็นเส้นใยคอลลาเจนหรือว่าเส้นใยโปรตีนชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วมีอยู่ในร่างกายของคนเราอยู่แล้วนะคะ ในร่างกายของคนเรานะคะ ก็จะมีคอลลาเจนอยู่หลากหลายชนิดค่ะ แต่ที่เรารู้จักกันนะคะ ก็จะเป็นคอลลาเจน type 1 type 2 แล้วก็ type 3 ค่ะ ซึ่งคอลลาเจน type 1 และ type 3เนี่ยนะคะ ก็จะมีอยู่มากค่ะบริเวณผิวผมเล็บนะคะ และคอลลาเจน type 2 ค่ะ ก็จะอยู่ที่ข้อต่อเนื้อเยื่อเกี่ยวพันต่างๆค่ะ คอลลาเจนนะคะมีหน้าที่ช่วยประคองร่างกายของเรานะคะ แล้วก็รวมถึงเป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพันด้วยนะคะ รวมไปจนถึงช่วยทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยนะคะ มีความชุ่มชื้นแล้วก็มีความยืดหยุ่นอีกด้วยค่ะโดยปกติแล้วนะคะ ร่างกายของคนเราก็จะมีคอลลาเจนอยู่แล้วค่ะ แต่เมื่ออายุประมาณ 40 ปีนะคะ ร่างกายของเราก็จะมีคอลลาเจนเนี่ยลดลงไปเรื่อยๆค่ะ ปีละประมาณ 1-2% เลยทีเดียวค่ะ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราควรที่จะรับประทานคอลลาเจนเพิ่มเติมเข้าไปค่ะ เพื่อที่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยนะคะ ได้รับคอลลาเจนที่พอเหมาะพอควรและก็เพียงพอต่อความต้องการใช้ค่ะ เนื่องจากว่าโครงสร้างของคอลลาเจนค่ะมีขนาดอนุภาคที่ใหญ่มากค่ะทำให้ในสมัยก่อนนะคะ การรับประทานคอลลาเจนเข้าไปเนี่ยทำให้ไม่ถูกดูดซึมในกระเพาะอาหารของเราค่ะ ก็เลยมีนักวิทยาศาสตร์นะคะเขานำกระบวนการต่างๆนะคะ มาพัฒนาให้คอลลาเจนเนี่ยสามารถที่จะดูดซึมได้ดีขึ้นค่ะ โดยการย่อยสลายเขาให้กลายเป็นระดับ peptide ค่ะ แต่ในบางครั้งนะคะ การทานเป็นระดับ peptide เองเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้เห็นผลดีเท่าที่ควรค่ะ ที่โรงงานนะคะ เรามีนวัตกรรมที่เรียกว่า FIR ค่ะ หรือว่า Far Infrared นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมนะคะ ที่ใช้คลื่นพลังงานที่มีอยู่ในธรรมชาตินี่แหละค่ะ คลื่นระดับอยู่ที่ 8-12 ไมครอนนะคะนำมาเหนี่ยวนำกับสารค่ะ แล้วก็ได้รับรางวัล Grand Prize นะคะ เป็นรางวัลสูงสุดเลยค่ะ จากงานนวัตกรรมที่ประเทศเกาหลีค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เรายังได้นำนวัตกรรม FIR ค่ะ ไปผนวกรวมกันกับ dipeptied คอลลาเจนนะคะ เพื่อดูในผลของเรื่องของความชุ่มชื้นของผิว และก็ความยืดหยุ่นของผิวค่ะ เราพบว่าความชุ่มชื้นและความยืดหยุ่นของผิวเนี่ยนะคะ ดีกว่าคอลลาเจน dipeptied ทั่วๆไปมากถึง 2 เท่าเลยทีเดียวค่ะ นั่นก็เป็นเหตุผลว่าเราเนี่ยนะคะได้รับรางวัลค่ะ FIR คอลลาเจน dipeptide ค่ะ รางวัลเหรียญทองนะคะ ที่ประเทศโครเอเชียค่ะ หลังจากที่รู้จักกับคอลลาเจนกันแล้วนะคะ เรามาทำความรู้จักกับวีคอลล่าคอลลาเจนกันค่ะว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ หลักๆเลยนะคะ ก็มีคอลลาเจน 3 ชนิดด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแซลมอนคอลลาเจน peptide นะคะคอลลาเจน dipeptied แล้วก็ hydrolyzed collagen ค่ะ ซึ่งทั้ง 3 ชนิดนี้นะคะ ก็จะช่วยเสริมฤทธิ์กันค่ะ และนอกเหนือจากนี้ค่ะยังมีวิตามินและสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ซึ่งช่วยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายเป็นอย่างดีเลยค่ะ หลังจากทราบข้อมูลของ วีคอลล่า คอลลาเจนกันแล้วนะคะ มาเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณภาพของ วีคอลล่า คอลลาเจนกันดีกว่าค่ะ เนื่องจากว่าโรงงานของเรานะคะ ได้รับ ISO นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ISO 2002 นะคะ ISO 17025 มาตรฐาน GHP นะคะ รวมถึง HACCP แล้วก็ฮาลาลอีกด้วยค่ะ ต้องบอกว่าครบครันมากๆเลยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ เรายังมีแลบปฏิบัติการนะคะ เพื่อเอาไว้ตรวจสอบคุณภาพของสินค้านะคะ ก่อนส่งถึงมือผู้บริโภคค่ะ ในเรื่องของการตรวจสอบสินค้านะคะ เราจะมีการตรวจสอบการปนเปื้อนนะคะ ตั้งแต่ในเรื่องของวัตถุดิบเลยค่ะ เมื่อตรวจสอบในเรื่องของวัตถุดิบเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราถึงจะนำมาผสมกันค่ะ หลังจากที่เราผสมกันแล้วแล้วออกมาเป็น finish product หรือว่าเป็นสินค้าสุดท้ายที่เป็น วีคอลล่า คอลลาเจนแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะเอาเขามาตรวจสอบคุณภาพอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดูทั้งในเรื่องของรูปนะคะ รสชาตินะคะ กลิ่นนะคะ ค่า pH นะคะ แล้วก็การละลายและความชื้นค่ะ เพื่อให้มั่นใจนะคะว่าสินค้า วีคอลล่า คอลลาเจนเนี่ยนะคะ จะมีคุณภาพส่งต่อถึงมือของผู้บริโภคค่ะ